สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ลำปางเจ้า สอนแต่งหน้าที่ลำปางนะคะ แล้วมีนักเรียนค่ะ เป็นเจ้าของร้านสนองซีฟู้ดนะคะ อาจารย์จึงต้องมาเยี่ยมคุณแม่ที่ร้านคุณแม่ แม่สนองซีฟู้ดค่ะ คุณแม่เรียนแล้วนะสวยมากๆเลยนะคะ จากที่ว่าแต่งหน้าไม่เป็นเลยดูหน้าร้านก่อนคุณพี่ค่ะ ของมีเยอะมากนะจ๊ะต้นเนาะ
ใช่ค่ะอุ้ยไก่ทะเลแต่ว่าของแน่นมาก
โอ้อยู่ลำปางแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไกลทะเลแต่ว่าอาหารทะเลคือจุกๆเลย นี่ค่ะ เจอคุณแม่แล้วค่ะ เจ้าของร้านของเรานะครับ คุณแม่สนองสวยหรือเปล่าคะถามคุณแม่ก่อนคุณแม่วันนี้ไปเรียนเป็นไงบ้างคุณแม่คะ
โอ้โหดีมาก อยากจะแนะนำคนที่อยากไปไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดาย ถ้าใครบอกว่าแพงบอกเลยถูกมาก
อาหารมีอะไรบ้างคุณแม่คะ
ตอนเช้าเราจะมีก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ทะเลซีฟู้ด
โอ
หัวละ 99 บาททานได้ทางร้าน
้
แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเปิดชาบูเร็วๆนี้ต่อจากก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ ตอนนี้เราก็จะมียำยำแล้วก็จะมี
มียำ
ทอดนะคะ นี่ทอดแล้วก็จะย่างปิ้งย่าง
อาหารทะเลทอดแล้วก็ไม่ได้เป็นพวกของทอดเนาะ
ใช่ของทอดของทะเลค่ะ กุ้งหมึกเห็นไหมน่ากินทั้งนั้นจานละ20 บาทค่ะ
ทุกอย่าง 20แล้วคุณแม่
ที่อื่น ทุกอย่าง 20 บาทค่ะ
โอ้โลดคุณแม่ค่ะ
ยำก็ทุกอย่างกะละมังละ20 บาท
อันนี้คือให้ยำเองเหรอคะคุณแม่ค่ะแล้วที่เป็นโฟมๆนั่นในคืออะไรคะนั่นน่ะ
เป็นอาหารทะเลสดทั้งหมดเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมีพวกหอยมีพวก
หอยใหญ่ๆร้านเราหอยใหญ่ๆเน้นใหญ่ค่ะ
แล้วคุณแม่หอยใหญ่ไหมคุณแม่ค่ะ
ใหญ่ค่ะ
คุณแม่
เดียว
แล้วหอยแน่นไหมคุณแม่
แน่นมากตอนนี้ บอกเลยแน่นมาก
อุ้ยคุณแม่ค่ะตอนนี้เหมือนไม่ใช่อยู่ลำปางแล้วค่ะเหมือนอยู่ติดทะเลเลยของดูสดมากนะคะของเยอะมากคุณแม่เจ้าของร้านก็สด
ใช่
โอ้ my god คุณแม่ขายของเก่งมาก
อันนี้จะเป็นปลาหมึกสองนะคะ
หมึกศอกหมึกศอกมีปลาหมึกหลายรูปแบบให้เลือกกุ้งก็มีเยอะมีหลายรูปแบบ
เราไม่ต้องไปเด็ดเหมือนเจ้าของร้าน มีทุกไซส์ค่ะ
มีทุกไซส์เลย
อันนี้จะเป็นหนวดหมึกกระดองสดๆเลย
โอ้หนวดหมึกกระดองก็มีนอกจากนั้นคุณแม่ขาคุณแม่มีบริการอะไรฟรีอีกคะเนี่ย
ของร้าน ฟรีทุกอย่างย่างฟรีลวกฟรีนึ่งฟรี
อุ้ยเลิศมากค่ะคุณแม่ขา
ไม่ต้องไปเสียเงินที่อื่นเลยแม่บริการให้หมดเห็นไหมสวยไหมปกติไม่สวยขนาดนี้นะวันนี้ไปที่อาจารย์ปิงปองสวยมาก
โอ้
ทั้งสวยทั้งแซ่บค่ะ
ย แล้วเนี่ยโอ้ย แล้วเวลาออกไลฟ์สดเนี่ยคุณแม่จะสวยขึ้นเลยแล้วผู้ชายจะตามมานะคุณแม่นะยิ่งคุณ
Okay.
ไปค่ะ
แม่ จัดไปคุณแม่บอกยิ่งอยู่หน้าร้านแบบนี้เป็นซอต้องแต่งหน้าเนาะคุณแม่เนาะ
เนี่ยเห็นไหม ใช่ต่อไปจะแต่งหน้าแล้วเดินหาลูกค้าสวยๆค่ะ
เห็นไหมล่ะพอสวยแล้วก็มั่นใจ
แล้วสโลแกนที่ร้านนะคะ
ค่ะ
ไม่ถูกไม่ขายเสียหายรับคืน
เลิ
สโลแกนร้านพี่
ศ
คุณผู้ชมคะนี่ค่ะเป็นอาหารที่คุณแม่เตรียมเลี้ยงอาจารย์นะครับก็จะมีปลาหมึกนะฮะเป็นหมึกตัวใหญ่เชียวค่ะ
หมึกกระดอง
หมึกกระดองนะฮะนี่คือกุ้งเผานะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือไข่หมึก
ไข่หมึกอาเจน
และนี่ค่ะหอยแมงภู่ผู้แมงพลอย
นี่หอย
เอาละค่ะ ผ่านมาลำปางนะคะ จะขึ้นเชียงใหม่นะฮะ แวะร้านคุณแม่เลยค่ะ อยู่ติดถนนสายหลักเลยนะครับ
หลักกิโลยักษ์
ใช่ หลักกิโลยักษ์
ติดกับโรงแรมทีธารา
ใช่
ใครที่ผ่านไปผ่านมาถ้าไม่ผ่านร้านสนองซีฟู้ดไม่ได้แล้วนะคะ
ของถูกของดีอยู่ที่ร้านสนองซีฟู้ดค่ะ
ค่ะ
และมาหาคุณแม่สนองที่อารมณ์ดี น่ารักใจดีแล้วก็สวยแบบนี้ค่ะ
ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะเนี่ยตามเพจร้านอาจารย์มาตลอดเพจเขาดังมากแล้วก็ดีด้วยไม่ใช่ดังอย่างเดียวนะดีด้วยอัธยาศัยดีทีมงานทั้งหมดน่ารักจริงๆบอกเลยว่าวันนี้ประทับใจอย่างมาก
ขอบคุณค่ะ สมัครเรียนที่ Line @Pinky Makeup แล้วเจอกันค่ะ